เห็นเขาบอกว่าอย่างเรื่องนี้หลายคนพูดหมดว่าแบบโอ้ฝีมือการแสดงของฟิล์มแบบน่าจะเป็น masterpiece ที่สุดเลยแบบหลายคนว่าน่าจะลุ้นนำชายเออเข้าชิงฟิล์มว่ายังไงบ้างเห็น
เข้าชิงอ่า
ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะครับ
น่าจะต้องสักรางวัล
ที่เชียร์ให้ได้เข้าชิงก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เข้าชิง แล้วก็เผื่อจะมีโอกาสได้รางวัลสัก รางวัลสองรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ ที่ถามว่าเป็น masterpiece ไหมก็เป็นผมเรียกว่าเป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่ผม ตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ จมดิ่งไปกับตัวละครมากที่สุดแล้วในความรู้สึกของตัวเอง
เออ อ่ะจริงๆพอเล่นละครแบบเอาแนวแบบว่าไวๆอย่างเงี้ยค่ะเคยเจออะไรแปลกๆไหม มีแฟนคลับ หรืออะไรอย่างงี้เข้ามาบ้างไหม
แปลก
ไม่นะครับผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ แฟนๆเขาให้เกียรติเขา respect เรามากขึ้นแล้ว
ๆใช่
มันมีเข้ามาบ้างไหมที่แบบว่า
ผมไม่เจอ
ไปเล็ก
คุกคามคุกคามไม่มีเลยเหรอ
ผมไม่เจอ
มีบ้างไหมคะแบบว่าแนวคุกคาม
ไม่คือผมคุกคามอ๋ออ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
มันก็มี
อ๋อ
แฟนแฟนแบบมีแบบ
ตกใจเลย
ส่งข้อความมาคุกคามเราอะไร
แบบ MP3 อะไรอย่างเงี้ย
เออมีแบบมีแฟนๆ
อย่างนี้
อืม
ส่งมาคุกคามไหม
ของผมเดี๋ยวนะ ไม่มีครับมีแค่มามียินดีด้วยอย่างเงี้ยครับมีเพื่อนเก่าๆที่เคยเรียนด้วยกัน
อ่ะคุกคาม
มายินดีครับ
อ๋อโอเค นี่กูด
แต่ไม่มีคนเข้ามาแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีนะครับของผมก็ยังไม่มีครับไม่มีเลย
อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะคะอย่างในเรื่องเนี่ยจิวจะชอบแบบว่าเอ้ยใส่เสื้อแบบแต่งตัวมีโชว์นู่นนี่นั่น
ครับ
เยอะมากซิกพงซิกแพคอะไรอย่างนี้
วันนี้ก็โชว์ได้ครับ
วันนี้ก็อย่าดีกว่าอย่าดีกว่า
เน่เราเล่น
เราต้องดูแลตัวเองหนักมากขนาดไหนคะพี่แจม
จริงๆตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผัด จากตอนเวลากามเทพเพิ่งจบเนาะตอนนั้นก็ฟิตหนักเหมือนกันมันก็เลยตอนมาถ่ายเรื่องคุณชายอยู่มันก็
ก็เลยฟิตมาก
เลยฟิตมากใช่
หุ่น
กางเกง
เฉียบ
ไม่ก็ตอนนั้นผมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็มีเตะบอลอะไรวิ่งตลอดเวลามันก็เลยฟิตอยู่ตลอด
อืม
อืมก็คุมอาหารตลอดเวลา
ช่วงนี้ก็ยังดูแลรูปร่างดีอยู่
ช่วงนี้ก็หลุดๆบ้างครับเพราะว่าพักผ่อนพักร่างกายเราบ้างแล้วก็เอาเวลามานอนแล้วก็มาทำงานดีกว่า
อืม อ่ะ
มีทั้งบ้านอีกไหม
ละครละครละคร
อ๋อโค้ง
โค้งสุดท้าย
วีคหน้าละวีคหน้า
สุดท้าย โค้งสุดท้าย
อ๋อ
ตอน
ตอน
ของเรา
สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
เราพูดตอนจบได้เลยปะ
เฮ้ยเราต้อง spoil แล้วเหรอ
มีคนตาย
เฮ้ย
ใช่มีคนตายแล้วเป็นคนสำคัญในเรื่องเลยครับ
เพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็สำคัญหมดแล้วนะ
<laughs>
ล่าสุดตอนเนี้ยคือ แฟนๆนี่คือรอข่าวช่องวันแล้ว
หืม จะ
ใช่ใช่ผมเป็นแกนนำครับคู่กับพี่แกน
อันนี้เนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวนี้ได้เห็นจะเผาทุกวันเลย <laughs> ผมจะไม่มีที่ทำงานแล้ว
เออ
spoil ว่า
เราต้อง มีสองฝั่งไงจะได้แบบ
spoil ว่ายังไงพี่
ไม่ต้อง spoil ก็ได้แค่เชิญชวนมาดู
ก็อยากเชิญชวนแฟนๆละครคุณชายทุกๆคนหรือใครที่ยังไม่ดูเนี่ยมาดูตอนสุดท้ายก็ได้นะมาดูไปด้วยกันเพราะบอกเลยว่าเป็น
หืม ครับ
เป็น เป็นอะไรนะ
อะไรรวมตัวนะ
ไม่ต้องคุยกับเขาเอาปากสิ
ก็เรารู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่พวกเราตั้งใจทำมากแล้วก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคน
ครับ มาดูกันเยอะ
มาดูกันเยอะๆอยากให้ดูสดเนาะเพราะ คือเรตติ้ง feedback ต่างๆมันคือกำลังใจเล็กๆที่มันยิ่งใหญ่มากเวลาที่เราได้อ่านแล้วใจมันฟูเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนา
ๆใช่ ใช่ครับ
ผลงานชิ้นต่อๆไปของพวกเราให้มันดีขึ้นน่ะอยากเห็นว่าเฮ้ยคนดูเยอะจริงๆคนชอบจริงๆ
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่พี่
อืม
ก็ชอบเห็นแบบคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราเห็นผมเห็นบางคอมเมนต์ที่บอกว่าละครคุณภาพต้องดูให้ได้อย่างเงี้ยคือแบบโอ้โฮแบบ
ใช่ครับ
ปลื้มใจมากครับ
อ่ะ
แล้วนี่ก็ตอนสุดท้ายแล้วตอนสุดท้าย
เออ วันจันทร์วันจันทร์
คุณอยากบอกอะไรกับคนดูบ้าง
อยากบอกว่า ละครเรื่องนี้จะสอนอะไรคุณเยอะมากครับตอนสุดท้ายผมรับรองว่าถ้าใครที่ดูสดตอนสุดท้ายต้องย้อนกลับไปดูในแอป oneD แน่นอน
ส่วนผมก็อย่างที่บอกไปครับมีคนตายครับ
มีคนตาย2คนสำคัญในเรื่องด้วย
เฮ้ย
บอกแค่นี้ครับ
ใช่ครับยืนอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
พอกระแสเอ้ย
อ่ะ พอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไปไม่ใช่ไปดูเอาไปดูเอา
ทิ้งระเบิดไว้ใหญ่มากเลย
กระแสดีอย่างนี้อ่า
พอกระแสแรงแฟนๆก็เรียกร้องว่ามีแฟนมี คู่กันบ้างไหมอะไรเงี้ย
fan meeting ไหมจะมีคู่ไหม
ก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกับน้องเพราะว่าพวกเราสองคนพร้อมอยู่แล้ว
ครับ พร้อมตลอดครับ
พร้อมโชว์
รอติดตามเนาะ
เราติดตามแล้วกันครับ
พร้อมจัดครับ
โอเคอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครับขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ